สวัสดีค่ะจตุภพทองใบนะคะ ชื่อเล่นจิ๊บค่ะ อายุ สามสิบเจ็ด ปี อาชีพพนักงานบริษัทค่ะ
สวัสดีครับผมรัศมีอ่อนพรม อายุ สามสิบเก้า ปี อาชีพพนักงานบริษัทเหมือนกันครับ
เหตุผลที่อยากมีบ้านนะคะ ก็เพราะว่าเราจ่ายค่าเช่านะคะ คือก็ค่อนข้างสูง ทีนี้เราก็เลยคิดกันว่าถ้าเกิดเรามีบ้าน เราก็เพิ่มเงินจ่ายจ่ายเงินค่าบ้านเพิ่มขึ้นอีกนิดหน่อย เราก็ได้มีบ้านเป็นของตัวเองเนี่ยค่ะ เราก็เลย สนใจคิดที่อยากจะมีบ้านเป็นของตัวเองค่ะ ที่ตัดสินใจซื้อนะคะ เพราะว่าเราเราก็ไปดูบ้านจากที่อื่นมานะคะ แล้วก็ ไปดูมาหลายที่เนาะ แล้วก็ด้วยด้วยภาระของเราด้วยอะไรอย่างเงี้ย แล้วพอมาเจอโครงการนี้อ่ะก็คือราคามันมันค่อนข้างที่จะไปต่อได้ ฐานเงินเดือนอ่ะมันกู้ได้แหละ แต่ทีนี้ว่าด้วยว่าเรามีภาระเพราะเรามีรถยนต์เซลล์เขาก็พี่เซลล์เขาให้คำแนะนำว่าเออเอาอย่างนี้ถ้าเกิดว่าฐานเงินเดือนเขามันมันอยู่ที่ประมาณเนี้ยก็ให้เรากู้ร่วมเพราะว่า ของเราอ่ะมีภาระก็จริงแต่มันสามารถกู้ได้อะไรประมาณนี้ค่ะ พื้นที่ใช้สอย กว้างขวางและแล้วก็อยู่ใกล้แหล่งอำนวยความสะดวกเนาะดูดูเป็นส่วนตัวค่ะ เราค่อนข้างเงียบ แล้วก็การบริการระบบรักษาความปลอดภัยเขาก็ดีค่ะ
ที่ประทับใจก็ถนนมันกว้างนะครับผม ไปมาสะดวก และอีกอย่างก็ประทับใจเซลล์ที่เขาแบบแนะนำดี มีอะไรก็โทรปรึกษาเขาได้ตลอดนะครับ
คือตอนนี้ถ้าใครกำลังมองมองหาหรือว่ากำลังตัดสินใจว่าเออเราเราจะซื้อบ้านดีไหมอะไรอย่างเงี้ยโครงการนี้คืออยากแนะนำนะคะว่าราคาเขาค่อนข้างที่ที่จะโอเคเลยอะค่ะ
ก็อยากจะฝากถึงคนที่กำลังจะ ตัดสินใจ เลือกซื้อบ้านก็ให้แวะเข้ามาดู ซี เค View ครับ ราคานี่จับต้องได้ครับผม บ้านสวยกว้างขวาง อยากมีบ้านเลือก ซี เค View ครับ